แต่ก่อนป้าก็เป็นต้อกระจกโอ้ยเป็นมาแล้วมันก็มองไม่เห็นเนาะไปรักษา2
ค่ะ
ครั้งแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นอ่ะเพราะว่ามันยังฝ้าอยู่มันแสบอยู่มันไม่ดีเลยอ่ะมันรู้จากญาติบอกว่ากินดีคอนแทคกันดีขึ้นยาย
อืม อืมค่ะ
ก็มากินดู
ค่ะ
มันก็ดีจริงๆอ่ะดีแบบมันไม่แสบมันไม่ฝ้ามันไม่ขาวเวลาเราเห็นแดดเราก็ไม่กลัว
อืม ค่ะอืม
มองเห็นแจ่มๆได้ดวงไฟนี่มองได้แต่ก่อนมองไม่ได้แสบ เดี๋ยวนี้
อืมค่ะ
มองดวงไฟได้มองแดดได้แล้วก็ไม่ขาวไม่ฝ้าไม่คันไม่แสบ
อืม
กินไปมันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดีมาเรื่อยๆแล้วก็ กินตลอดเลยค่ะ
เป็นต้อกระจกครับ มองเห็นฟ้าๆฟางๆไปงั้นแหละ มองไม่เห็น
อืมค่ะ
และมองแสงสว่าง แดดจ้าๆนี่ไม่ได้เลย พอกินนี้แล้วก็ ไม่ขัดไม่เคืองเลย แสบคันก็หาย
ค่ะ
มองแสงแดดได้สบาย
เป็น ต้อกระจก ถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บเจ็บคันๆน่ะ มันมีการเคือง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใส่แว่นมัน
ค่ะ
ก็ช่วยได้นิดหน่อย แต่
ค่ะ
มันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่พอมาทานนี้ก็คือได้ผล
อืม
อันนี้แค่ได้2 เดือน นี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว ก็คือ
ค่ะ
มันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอก ก็ภูมิใจที่จะไม่ต้องไปผ่าตัด
ค่ะ
ได้ทานนี้แล้วก็ คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
เป็นต้อกระจกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ได้ไปหาหมอประจำนะคะ
ค่ะ
คือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอด มันก็ยังไม่หาย เขาก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอด มันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้น พอดีคุณป้าก็มาดูทีวี ก็ได้เห็น ดีคอนแทค เขาก็บอกว่าอะไรอ่ะ ผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ย คุณป้าก็อยากทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น ชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น มันใส
หลังจากที่ทานไปนะคะ
ใช่
ค่ะก็หลังจากที่ทานดีคอนแทคไปพบแพทย์ก็ทุกอย่างดีขึ้นนะคะแพ้แสงตาพร่ามัวความดันลูกตาก็ลดลงเข้าสู่ภาวะปกตินะคะทุกท่านนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่ค่ะสามารถที่จะดูแลดวงตาของท่านได้นะคะไม่ว่าจะเป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้อหินนะคะหรือวุ้นในตาเสื่อมค่ะสั่งทานดีคอนแทคได้นะคะที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ